เปิดให้ให้เราเห็นไหม
ให้จะปิดเดี๋ยวผมจะได้ตะโกนให้ครับ
เขากระพริบอยู่ใช่ไหม เขาบอกสัญญาณให้เรารู้ใช่ไหม
เฮ้ยจริงมีไฟจริงจริงเขาเรียกงี้ ทำอย่างเงี้ย
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไฟหน้ากล้องก็มี
ปิดไฟหน้ากล้องไหม
ไอ้ที่พี่ก็ต้นหนึ่งห้า
ไฟหน้ากล้องของเขาเนี่ยตรงนี้
อ๋อที่ขออุปกรณ์เสริมไป ได้มายังเพื่อน รอรอพี่ปองแป๊บเตรียมของอยู่ เดี๋ยวเรียกรับให้ เหล็กขนาดเหล็กสามสิบสองนิ้ว
ยืดอย่างเดียวยืดยืดเข้าไป
ตรงเข้าไปครับ
ให้จะปิดเดี๋ยวผมจะได้ตะโกนให้ครับ
ตอนนี้เขากระพริบเป็น
อ่าอ่ามีไฟอันนั้นไฟกล้องงูไหม อ่ามีไฟกระพริบ
มีไฟกระพริบครับพี่มองเห็นมองเห็นมองเห็นเลย
ใช่
ลองปิดลองปิดไฟกล้องงูได้ไหม
นบปิดไฟกล้องหน่อย
ปิดไฟกล้องงู
ปิดไฟกล้องงูครับ
ปิดยังครับ
ปิดไฟกล้องงูยังครู โอเค เปิดเปิดอีกทีดิเปิดเปิดกล้องงูอีกหนึ่งครั้ง
โอเค
โอเคอ่ะปิด
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของยูซานะครับจะนำกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับมา ดูนะครับมาดูว่านะครับ มีผู้รอด ชีวิตอยู่ใต้ ใต้ซากตึกหรือไม่นะครับ ตอนนี้เราจะกล้องนะกำลังสอดนะครับ กำลังสอด นะครับ เข้าไปในรูนะครับ เพิ่มอีกนะครับ เรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง ประเมินอยู่นะครับถ้าเกิดมีสัญญาณชีพนะครับเราจะทำการให้ เราจะทำการเรียบร้อยกระเป๋าลมนะครับผมเป่าลมเพื่อให้อากาศนะครับ เพื่อให้อากาศ
ใช้มีใช้ใช้ฐานอะไร
เออมีไฟ
กล้องงูกล้องงู
กล้องงูใช้ถ่านอะไร
ใช้ชาร์จครับ
มันใช้แบบชาร์จ
เสียบชาร์จ
เออ power bank ครับ power bank
นะครับลึกประมาณนะครับลึกประมาณสามเมตรนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ ใช้ กล้องนะครับ
ตรงเนี้ยประมาณสามคนเขาจะเห็น
ทอดไปนะครับผม
อ่าสายชาร์จมันใช้ใช้สายอะไร
เชื่อมแล้วนะพี่
ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธินะครับเพชรเกษมนะครับแรกๆก็มานะครับ ตรวจสอบในพื้นที่นะครับ ตรงนี้นะครับ ได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงปิดเปิด โทรศัพท์มือถือนะครับ จึง ทำให้ ทำให้เจ้าหน้าที่คาดว่าจะมีผู้รอดนะครับ ผู้รอดชีวิตประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งถึงสองคนนะครับ อยู่ ใต้นะครับ อยู่ใต้ตึกนะครับ
เข้าไวเลสเหมือนเดิมนะพี่